สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูผลงานห้องใหม่ของทาง whyibuy นะครับ วันนี้ก็เป็นคอนโด Supalai Park แยกไฟฉายนะครับ วันนี้พามาดูห้องแบบ Two bedroom พื้นที่ประมาณ 60 กว่าตารางเมตรนะ แต่เป็น 60 กว่าตารางเมตรที่ เขาจัดสรรพื้นที่มาได้เข้มข้นดีมากเลยนะ แล้วก็มันให้ความรู้สึกโปร่ง ให้ความรู้สึกน่าอยู่มากนะครับ ห้องนี้ก็ต้องบอกว่าส่งมอบไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าของเขาก็มีเอา prop อะไรเข้ามาอยู่แล้วนะ แล้วก็จะเห็นได้ถึง ความ รสนิยมของเขานะเขาก็จะชอบตุ๊กตาอะไรก็มาวางกันไว้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการตกแต่งนะฮะ เข้ามานะครับจากประตูหลักนะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะมีการทำตู้นะอย่างตรงเนี้ยมันก็เป็นโล่งๆใช่ไหมเราก็ทำเป็นตู้รองเท้ายิงยาวเลยนะครับ ตู้รองเท้าก็คือมันเป็นการอยู่จริงอ่ะก็เนี่ยมี ช่องรองเท้าเยอะเลยนะ เก็บรองเท้าได้ผมว่ามีสัก 20-30 คู่เลยนะครับ แล้วก็เราแบ่งช่องบนล่างไว้นะครับ เพื่อให้มันรู้สึกว่า space มันเปิดนะครับ อย่างตรงนี้ก็ใส่วางกุญแจอะไรที่ใช้บ่อยๆได้นะครับ แล้วด้านบนนะเราก็ยังทำตู้บนอีกนะ ตู้บนก็ไว้เก็บของที่เข้ามาบ่อยๆนะครับ แล้วก็ตู้บนเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับกระจกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับกระจกหน้าต่างนะ ผมก็ใส่เป็นกระจกสีชาทองไว้นะครับ กระจกสีชาทองมันก็ช่วยทำให้ห้องมันดูกว้าง นะครับ ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นเฮ้ยมันมีตู้โชว์นะครับ จริงๆเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นผนังที่เว้าเข้าไปนะ แล้วตรงนี้เป็นเสาขึ้นมานะครับ ดังนั้นพอผนังมันเว้าขึ้นไปเนี่ยมันมีช่องของมันอยู่แล้วนะครับ ทางทีมเราก็คุยกันแล้วก็เลยทำมาเป็นเชลฟ์เปิดนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นตู้โชว์แหละคิดง่ายๆนะ ที่นี่เขามีของโชว์แล้วก็วางเป็นตู้โชว์ให้นะฮะแล้วก็มีใส่เสาไม้สีดำนะครับ มีแต่ละชั้นก็จะมีพวกไฟ LED ซ่อนไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อให้มัน ดูโกลดูสวยนะครับ มันก็เป็นชั้นที่สวยนะ แล้วก็อย่างตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า ตู้เนี่ยมันต้องมาจบกันเป็นตัว L ใช่ไหมมันก็จะมีส่วนที่มันซ้อนกัน ตรงนี้เราก็ทำบานกดกระเด้งนะ มีพื้นที่นะ ก็คือ waste space พื้นที่ทั้งหมดก็พยายามใช้ให้มัน เก็บของได้ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนทานข้าวนะครับ อย่างห้องนี้อันนี้โต๊ะทานข้าวทาง owner เขาซื้อมานะครับ แต่ก็จะเป็นไซส์เป็นสเกลที่เราคุยกันแหละ ก็คือเวลาผมจัดดีไซน์ห้องเนี่ยมักจะเอาพวกโต๊ะกินข้าวเนี่ยให้มันชิดผนังนิดนึงนะครับ เพราะพอมันชิดผนังเนี่ยมันก็จะเปิดพื้นที่ทางเดิน เปิดพื้นที่อะไรให้มันดูโล่งขึ้น นะครับ อย่างโต๊ะกินข้าวก็เป็นขาไม้นะ top ก็เป็นหินอ่อน white Vallacus top ก็จะเป็นลายเดียวกับที่เราใช้ในหลาย ๆ จุดในห้องนะครับ แล้วก็มีแขวนโคมไฟให้ลูกค้า นะครับแล้วก็ตัวพื้นนะอย่างพื้นเนี่ยก็มีการนี้ช่วยเลือกให้ลูกค้านะครับก็มีการแนะนำว่าเปลี่ยนพื้นใหม่นะครับเป็นการเอาพื้นกระเบื้องSPC นะก็เป็นเหมือนกระเบื้องยางนะแต่ว่าลายไม้แล้วก็มันมีพื้นผิวไม้อะเดินแล้วมันจะรู้สึกเหมือนไม้นี่ก็วางเป็นลายก้างปลาให้ห้องมันก็จะดูแบบสวยนะห้องมันก็ดูแตกต่างจากห้องธรรมดาที่ทาง Supalai เขาส่งมอบมาให้ นะครับถัดมาทางเข้าประตูนะตรงนี้เราก็จะมี ในส่วนของตู้เก็บของก็อาจจะเป็นตู้เก็บของที่มันออกแนวแบบจิปาถะนิดนึงนะครับก็มาเก็บตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราทำตู้ให้มันค่อนข้างลึกเลยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นตู้เย็นอยู่แล้วนะครับเราก็ทำความหนามันเกือบ60 เซน นะครับก็เก็บของได้เยอะแล้วก็มีมุมโค้งด้วยเวลาเดินเข้ามาจากห้องก็มีมุมโค้ง นะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นห้องของการอยู่เองใช่ไหมในส่วนของครัวนะอย่างครัวเนี่ยฝั่งครัวเนี่ย ทาง Supalai เขาก็จัดให้มาอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้ก็ทาง owner เขามีอัปเกรดนิดหน่อยมีเรื่องของเปลี่ยน top หน่อยเปลี่ยนพวก backsplash ให้มันเป็นหินสังเคราะห์เอามาติดนะครับก็ทำให้ครัวมันดูสวยขึ้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งงานที่เป็นงานผมที่ทำให้นะก็จะทำในส่วนของอย่างตู้เย็นเนี่ยเราก็จะทำตู้ครอบตู้เย็นให้แล้วก็เครื่องซักผ้าเนี่ยเราก็ทำตู้ครอบเครื่องซักผ้าให้ด้วยให้มันมีฟังก์ชันนะอย่างตู้เครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยอย่างด้านริมเนี่ยมันมีพื้นที่น้อยๆแล้วก็ดึงออกมาให้มันเก็บเป็น เนี่ยเก็บเป็นน้ำยาน้ำเยอะอะไรก็เก็บไว้ในนี้ได้นะครับหรือว่าตู้ด้านบนนะตู้ด้านบนมันมีพื้นที่แล้วก็ทำเป็นที่เก็บของไว้ให้อีกนะครับ ครัวเนี่ยถ้ามันมีพื้นที่ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็ ฝั่งเนี่ยไม่ใช่ไปวางในเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว ทำที่เก็บของด้วยห้องจะได้ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็ได้เป็นครัวปิดนะครับก็สามารถปิดกันกลิ่นกันอะไรได้เวลาเราทำกับข้าวจริงจัง นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของดูหนังดูทีวีนะครับอย่าง ห้องนี้ก็จะอาจจะไม่ได้บิวอะไรให้มันเยอะมากมายนะแต่ว่าเราบิวให้ฟังก์ชันเนี่ยมันค่อนข้างครบค่อนข้างเต็ม นะครับโซฟานี่ก็เป็นโซฟาอีเกียนะอย่างด้านหลังของผนังโซฟาเราไม่ได้ทำอะไรมากมายห้องนี้เราเปลี่ยน wall ในห้องทั้งหมดนะครับเพราะว่า wall เดิมมัน ลายมันขัดใจนิดนึงก็เปลี่ยนไปแล้วก็เดินพวกคิ้วสีทองนี่ให้นะครับจริงๆ เดี๋ยว owner เขาคงจะไปเอารูปเอาอะไรมาแขวนอีกทีหนึ่งห้องมันก็จะดูฟูดูมีสีสันมากขึ้นนะตรงโต๊ะทานข้าวก็แขวนได้หลังโซฟาก็แขวนได้ นะครับในส่วนของตู้ทีวีนะตู้ทีวีก็โจทย์ที่รับมาก็คืออยากจะทำตู้ทีวีแบบตั้งนะครับมันก็อันนี้ก็ได้ตู้ทีวีตั้งพื้นนะครับแล้วก็ top ก็เป็นหิน white Varacas เหมือนกันนะลาย เข้มข้นสวยงามเลยนะครับแล้วก็มีมือนะครับมีบากมือจับไว้ให้ นะครับ อย่างลักษณะการบากนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ owner เขาอยากได้มานะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเป็นโค้งๆเป็นอะไรเงี้ย ก็แก้ดีไซน์ให้มัน ดูแตกต่างไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกมุมโค้งต่างๆ นี่เราก็ทำให้ลูกค้าเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว อย่างนี้มันเป็นมุมโค้งที่ จะเดินเข้าไปที่ประตูห้องนอนเล็กนะครับ ก็ใส่มุมโค้งไว้ให้ นะครับ ด้านบนนะ ด้านบนก็ไม่ทิ้งพื้นที่นะฮะ ก็จะมีชั้นวางนะครับ เรามีชั้นวางให้ แล้วชั้นวางก็จะมีส่องไฟ LED มาด้วยนะครับ แล้วก็ชั้นวางเนี่ยที่วางของโชว์เนี่ยก็มี LED ส่องมาจากตู้ข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ห้องมันก็จะดูเก็บของโชว์แล้วสวยนะครับ แต่มันก็มีพื้นที่ด้านบน ก็ทำเป็นตู้เก็บของนะครับ ตู้เก็บของก็ พอผมทำตู้ด้านบนเนี่ย ส่วนมากผมก็จะเลือกวัสดุว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นตู้บนแล้วเนี่ยแล้วมันเลยความสูงของเราแล้วเนี่ยวันนี้เราใส่เป็นกระจกเงาอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ทำให้ตู้มันไม่ได้รู้สึกว่ามันบีบเรามากไป แล้วก็มันยังได้ความโล่งจากกระจกเงาที่เรามองไปด้วย นะครับ ในส่วนของระเบียงด้านนอกนะ ห้องนี้ก็ระเบียงค่อนข้างใหญ่นะ ก็มองวิวไปสวยๆนะ ก็ระเบียงไม่ได้ทำอะไรนะ ก็มีพวกแขวนผ้าแขวนอะไรกันไป นะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับห้อง living room เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนใหญ่กัน ครับสำหรับห้องนอนนะครับ ห้อง master bedroom เนี่ย ก็จะเป็นห้องที่ layout ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็จะเป็น ห้องที่มีช่องแสงเยอะมากนะครับ ในส่วนของช่องแสงเนี่ย มีหน้าต่างตรงนู้นที่หัวเตียงมี 2 อันที่ตรงโต๊ะแต่งหน้ามีอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูว่าเขาตกแต่งยังไงบ้างนะครับ ไฮไลท์ของห้องก็คือ ส่วนของเตียงนะครับ อย่างเตียงเนี่ยผนังเตียงเนี่ยเราก็จะมีการดีไซน์ให้มันมีการ ยกไอ้ตรงไม้ซี่ๆเนี่ยมันจะหนา หนาขึ้นมาซ้ายขวานะเพราะว่า ม่านเนี่ยมันเป็นหัวมันเป็นกระจกเข้ามุมนะครับม่านเนี่ยมันจะวิ่งหลบเข้าไปในผนังนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยจะต้องทำให้ผนังเนี่ยมันมีการยก step ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้หัวเตียงนะหัวเตียงนี่ก็สามารถวางของได้นะครับ แล้วก็มีไฟซ่อนรอบๆนะครับ รอบๆเพื่อจะฉายไปที่หินนะครับ อย่างหินเนี่ยก็จะเป็น อันนี้จะเป็นแค่หน้าหินเทียมนะครับ ที่เจ้าของก็ไปหามาสวยดีนะ เป็นลายที่ดูออร์แกนิกดูจริงมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเตียงนะเตียงเนี่ยวางเป็นเตียง Queen Size นะครับ โดยพื้นที่มันบังคับแหละนะครับ ก็วางเป็น Queen Size วิธีทางเดินอะไรมันเดินสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของผนังหัวเตียงเนี่ยเราก็มีแขวน พวกโคมไฟผนังไว้ให้นะครับ อย่างตรงนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดได้นะครับ ก็เปิดปิดแยกกันซ้ายขวานะครับ เพื่อที่ให้มันใช้งานได้แบบเต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตแบบ detail อย่างเช่น พวกบางรางม่านอะไรเงี้ยนะแล้วก็ทำบางรางม่านให้จบนะครับ เพื่อให้มันดูหัวเตียงมันดูจบสวยกันหมดนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันจะมีฝั่งหนึ่งของตู้เสื้อผ้าเนี่ยที่มันหัน ทางเข้ามานะแล้วก็แบ่งส่วนของตู้เสื้อผ้ามาเป็นส่วนตู้โชว์นะครับ อย่างตรงนี้ก็ได้ชั้นโชว์ทั้งหมด 1 2 3 4นะได้ทั้ง 4 ชั้นโชว์เลยนะครับ แล้วก็มุมตรงนี้มันเป็นทางเดินใช่ไหมมุมนี้ก็เป็นมุมโค้งนะ ก็ทำไว้ให้มันเดินสะดวกนะครับ เดินแล้วไม่เกะกะ นะจะวางกระป๋องกระเป๋าอะไรเป็นกึ่งกึ่งโชว์ก็ได้นะ ซื้อกระเป๋ามาจากเมืองนอกก็มาวางตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าก็ทำให้ค่อนข้างกว้างเลยนะ อย่างบานหนึ่งนี่เกือบ60 เซนเลย นะครับ ก็เป็นตู้เสื้อผ้าบานใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีพวกช่องเก็บของนะ มี ช่องแขวนกางเกงนะครับ มีลิ้นชักให้ลูกค้านะ ก็ฟังก์ชันพวกนี้เราก็คุยกันมาหมดแล้วแหละว่าเขาจะแขวนยังไงจะเก็บยังไงนะครับ แล้วด้านบนก็เก็บเป็นกระเป๋าเดินทางได้ นะครับ ก็พยายามใส่ตู้เสื้อผ้าให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่พื้นที่ตรงนี้มันอำนวยให้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตู้เสื้อผ้าเนี่ยจริงๆตรงนี้มันเป็น walkway นะมันเป็นทางเดินที่เดินไปห้องน้ำนะแต่ว่าเราก็จะเพิ่มในส่วนของโต๊ะแต่งหน้า นะครับ อย่างโต๊ะแต่งหน้านี่ก็ทำไซส์พอดีกับผนังเลยนะ ผนังมันกว้างเท่านี้ก็ทำโต๊ะแต่งหน้าใหญ่เท่านี้เลย นะครับ ตัวกระจกของโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเราก็จะมีซ่อนไฟ LED ไว้ให้นะเวลาแต่งหน้าเนี่ยแสง ไฟสีขาวเข้ามาจะได้ดูสี เวลาแต่งแล้วมันดูจริงขึ้นนะครับ แล้วก็ top ของโต๊ะแต่งหน้าแล้วก็เป็นหิน white Varakas นะครับ แล้วก็มีมุมโค้งให้ นะแล้วก็ด้วยความที่โต๊ะแต่งหน้ามันกว้างนะฮะเราก็ใส่เป็นตู้โชว์นะครับวันนี้ก็เป็นตู้โชว์ slash เก็บของนะก็เก็บพวกเครื่องสำอางยิบๆย่อยๆ ใส่ในช่องพวกนี้ได้ แล้วเราก็มีตัวเบรกให้ด้วยนะกั้นไว้ให้มันไม่ตก เนี่ยนะครับมันก็กั้นไว้ให้ลูกค้าด้วยนะ ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ใส่ไว้ให้นะหรือแม้กระทั่งไฟด้านล่างนะอย่าง <coughs> ตัวโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเราก็มีไฟด้านล่างไว้ด้วยนะเผื่อเปิดแล้วมันก็ช่วย ส่องให้พื้นมันดู glow ขึ้นอะไรเงี้ยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่ size standard นะครับ ก็จะมีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างมือ แล้วก็มีโซน shower มีกระจกนิรภัยกั้นให้นะก็เป็นฟังก์ชันห้องน้ำที่ใช้งานได้จริงนะครับ ห้องน้ำอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า ผมว่าเขาผลักให้พื้นที่ใช้สอยภายในห้องมันดูใหญ่อยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันนะครับ ครับสำหรับห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กอันนี้ก็จะเป็นห้องที่ทาง owner เนี่ยก็ซื้อไว้ก่อน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าห้องนอนนี้เขาจะใช้เป็นห้องอะไรนะ อย่างตรงเนี้ยเราก็ทำ built-in แบบกลางๆไว้นะครับ ที่บอกว่าทำแบบ built-in แบบกลางๆไว้ก็คือ ด้วยความที่ห้องนี้ผนังมันเว้าเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นช่องแสงอยู่แล้วนะครับ มันเป็น nook ที่มันยื่นเข้าไปนะ เราก็ทำเป็นซุ้มนะ อย่างนี้ก็เป็นซุ้มไม้ซี่ๆเนี่ยไปจนถึงฝ้าเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสา เราก็ทำปิดเสาแล้วก็ทำเป็นตู้โชว์นะครับ ไว้โชว์ของนะ อย่างตอนนี้ก็วางเป็นหนังสือการ์ตูนเป็นอะไรไว้นะครับ แล้วก็ภายในซุ้มเนี่ย ตอนนี้ก็เอา sofa bed มาวางนะครับ อย่าง sofa bed ก็สมมุติเพื่อนๆมาคุณพ่อคุณแม่มาก็ ดึงออกมาใช้นอนได้ด้วยนะ มันก็เป็นห้องที่มีความ flexible ไว้ก่อนนะครับ แล้วอนาคตเกิดอยากจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้นะ ก็ เอา sofa bed ออก เอาเตียง queen size king size อะไรมาตั้งตรงนี้นะครับ โดยที่มันก็จะไม่ได้กระทบกับไอ้ตัวซุ้มที่เราบิวไปแล้ว เพราะว่า ซุ้มนี้มันก็บิวในช่องที่มันเว้าไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับห้องนอนเล็กนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่า ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องที่ Supalai Park แยกไฟฉายนะฮะก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมว่า layout ดีเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเดินตามมาจะเห็นได้ว่า layout มัน living dining มันมีความใหญ่ได้ครัวปิด ห้องนอนใหญ่ก็ใหญ่ ห้องนอนเล็กจริงๆก็ได้พื้นที่ที่เยอะนะครับ แล้วก็เรามีการตกแต่งที่ค่อนข้างจะเน้นนะนี่ก็อย่างที่บอกว่าอย่างพื้นเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมพื้นก็เปลี่ยนเป็นกระเบื้อง ยาง SPC เงี้ยหรือว่าตัวผนังพวก wallpaper อะไรเราก็เปลี่ยนลาย wallpaper ด้วยนะครับ แล้วก็ built in เนี่ยแล้วก็ built in แบบโฟกัสนะค่อนข้างเน้นอย่างเช่นโซนที่เป็นโซนเก็บของด้านหน้า นะครับ ก็ที่เก็บของเยอะเลยนะครับ หรือว่าภายในครัวเนี่ยเราก็ทำแบบ ตู้ให้มันเก็บของมาขนานกับตู้ครัวเดิมของโครงการนะครับ หรือว่าพวกตู้ทีวีอะไรก็ทำให้ที่เก็บของเยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเพื่อนๆดูในห้องนอนเนี่ยเราก็ทำตู้เก็บของทำโต๊ะแต่งหน้านะครับ ก็พยายาม built in ให้ฟังก์ชันมันได้ครบนะครับ เพราะว่าการอยู่คอนโดเนี่ยพื้นที่แค่ 60 ตารางเมตรเลยเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มันใหญ่มาก แต่ถ้าเราทำ ช่องเก็บของทำชั้นเก็บของทำตู้เก็บของให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็ทำให้การอยู่ในระยะยาวเนี่ยมันอยู่ได้ง่ายอยู่ได้สบายขึ้น นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ชอบงานของทางเราก็ติดต่อกันมาได้นะ อยากให้ไปตกแต่งที่ไหนนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ด้วยละกัน โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ